เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
16:06 น.ฝนตกหลายพื้นที่ของกรุงเทพมหานครมีแนวโน้มเคลื่อนตัวไปยังทิศตะวันออกพบมีลูกเห็บที่ย่านบางกะปิและลาดพร้าว 16:21 น.เลขาธิการสภาแจ้งสสคนใดประสงค์ฉีดวัคซีนโควิดไปฉีดได้ 16-30 เมษายนนี้ที่สถาบันบำราศนราดูร 16:35 น.พลเอกประวิตรสั่งเลื่อนประชุมใหญ่พลังประชารัฐ 18 เมษายนนี้ออกไปก่อนตอบสนองมาตรการรัฐคุมโควิดหลังสถานการณ์รุนแรงมากขึ้นล่าสุด 16:57 น.ประชาชนทยอยเดินทางกลับหลังฉลองสงกรานต์พบการจราจรบนถนนมิตรภาพเอเชียและทางหลวงหมายเลข 9 เริ่มมีปริมาณรถมากบางจุดติดขัดสะสม
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup